ซีดีธรรมบรรยายชุด จะทำอย่างไร กับวิกฤตการเมืองวันนี้ โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่ 14 บทเรียนมีให้ดู แต่คนไทยไม่ได้ลืมตา ตอบคำถามและพูดคุยกับพระนวกะ เมื่อค่ำวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2551
คือเน้นแต่ทางวัตถุทางจิตใจนี่แทบจะไม่เน้น
ก็อันนั้นก็ด้านหนึ่งแต่ว่าเอาไม่ต้องเน้นจิตใจแหละแต่หมายว่าแม้แต่รู้ปัญหาสภาพสังคมของตัวเองก็ไม่รู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นปัญหาที่ไหน เนี่ยอย่างวัดเนี่ยมันก็เป็นของโบราณมันก็มรดกที่บรรพบุรุษสร้างไว้ใช่ไหม มันก็มีอยู่ทั่วประเทศทุกชุมชนเลย วัดตั้งในราว 30,000 วัดหรือเดี๋ยวนี้เกือบ 40,000 วัด และวัดที่ เป็นมรดก มีความหมายทางวัฒนธรรม แล้วก็ในทางวัตถุก็ใหญ่โตก็เป็นทรัพยากร ของประเทศชาติอย่างหนึ่ง แม้แต่มองในแง่ทรัพยากรไม่ต้องมองในแง่อื่น ก็เหมือนกับว่าเป็นของที่มีราคามากมายแล้วก็ เป็นสมบัติชิ้นใหญ่โตเป็นวัตถุ มโหฬารเนี่ยนะ แล้วเราทิ้งไว้เปล่าๆไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างนี้ก็ถือว่าไม่รู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ใช่ไหม แล้วมันมีไว้ทำไมอยู่กลางชุมชนเกะกะสายตา ก็มันก็ต้องใช้สิหนึ่งเป็นทรัพยากรที่มีอยู่เป็นมรดกตกทอดมา แล้วเราใช้ให้เป็นประโยชน์คุ้มค่ากับชุมชนไหม สมบัตินี้เป็นของประเทศชาติแต่ในแง่มองเฉพาะก็คือสมบัติของชุมชนนั้น แล้วก็ จะทำประโยชน์อะไรให้กับชุมชนนั้น หรือใช้ยังไงให้เป็นประโยชน์กับชุมชนนั้น ต้องคิดใช้ให้มันเป็น แค่คิดใช้ในแง่เป็นทรัพยากร ก็ไม่ได้คิด ทีนี้มองลึกไปอีกในความหมายเชิงวัฒนธรรมโอ้นี่มันเป็นการสืบต่อเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมเป็นที่ สืบทอดถ่ายทอดรักษาวัฒนธรรมของ สังคมไว้ใช่ไหม ทำไงจะให้ไอ้ตัวนี้มันเป็นที่สืบต่อได้ดีทำหน้าที่ได้ต่อไป หรือลึกไปมองในแง่ศีลธรรม เรื่องของการรักษาความดีงามของสังคมประเทศชาติทำไงจะให้ทำหน้าที่เนี้ย ในการช่วยให้ประชาชนประพฤติดีปฏิบัติชอบ ไม่ทำความชั่วไม่เบียดเบียนการลดอาชญากรรมอะไรต่างๆเหล่านี้อ้าวก็น่าจะต้องคิดให้มา นี่หน้าที่ใกล้เข้ามาแล้วนะชักโดยตรงแล้วเข้ามาถึงเรื่องศีลธรรม ต่อมาก็ลึกเข้าไปอีกก็ให้การศึกษาแก่ประชาชน ใช้ประโยชน์เพราะอันนี้ก็เป็นหน้าที่บทบาทเก่าแต่โบราณ เดี๋ยวนี้วัดก็สักแต่ว่ามีไปซะเยอะเลยนะ ก็เป็นวัตถุ ทิ้งอย่างนั้น และทรัพยากรบุคคลอีก ก็ไม่ได้ใช้เป็นประโยชน์หรือไม่งั้น ในฐานะที่วัดเป็นศูนย์กลางแล้วก็มีบุคคลเข้ามาก็ต้องมากดขันพัฒนาคุณภาพผู้ที่อยู่วัดนั้นให้ทำบทบาท ในฐานะผู้ที่ เป็นตัวแทนของวัดได้ใช่ไหมทำหน้าที่ของวัดต่อชุมชนน่ะ ท่านจะมาบวชเป็นพระในแง่หนึ่งก็คือวัดนี้เป็นสมบัติของชุมชน แล้วเป็นศูนย์กลางชุมชนมาแต่โบราณต้องทำบทบาทของวัดต่อชุมชนให้ได้ ถ้าทำไม่ได้รัฐมีหน้าที่ต้องไปกำกับไปกวดขัน ไปกระตุ้นเตือนหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ทำบทบาทให้ได้ เพราะว่าบางทีผู้บริหารประเทศชาติเองก็มองพระแค่บทบาทคืออะไรหมอผีอย่างที่ว่าเมื่อกี้ที่ว่า หรือมันก็พระบทบาทพระก็คืออะไรทำพิธีกรรมให้ ก็จบพระก็จะกลายเป็นพราหมณ์ไปสิใช่ไหมเป็นผู้ทำพิธีบูชายัญมัน เนี่ย ไมางั้นก็เรื่องพุทธศาสนาคืออะไร ผู้บริหารผู้ใหญ่บางทีก็มองว่าคือเราไปทำพิธียกช่อฟ้า อย่างนี้คือเรื่องงานพุทธศาสนาใช่ไหมฮะ บางท่านก็อาจจะนึกไปอย่างนั้น พุทธศาสนามีอะไรแค่ไหนความหมายพุทธศาสนา หนึ่ง ก็ไปยกช่อฟ้าตัวไปเป็นประธาน สองก็ไปร่วมพิธีปลุกเสกเนี่ยทำพระอะไรกันเนี่ย เพราะนั้น ก็เราก็ต้องช่วยกันใช่ไหม ต้องตระหนักรู้ปัญหา แล้วถ้าสามารถก็ช่วยกันตักเตือนให้รู้ แล้วก็บอกหลักที่ถูกต้อง พุทธศาสนาแน่นอนบวชเรียนนี่คำนี้มันเป็นคำที่สื่อความหมายอยู่ในตัวเลย ชัดแล้ว และการที่หนึ่งที่ผมยกมาให้แล้วไง เอายกมาอีกทีก็ได้บอกว่าสมัยก่อน200กว่าปีมาแล้วเท่าไหร่2325นี่2551เท่าไหร่แล้วครับ226ปี เนี่ย226ปีมาแล้วนะประมาณนั้นน่ะรัชกาลท่านก็หลายปี สมัยนั้นยังชัดเจนอยู่ว่าหน้าที่ของพระคืออะไร ไม่เพี้ยนเพราะฉะนั้นก็รักษาได้เพียงแต่รู้จุดนี้เท่านั้นแหละรักษาอยู่เลย เอาลองฟังกันอีกทีก็ได้ บอกว่าอะไร เป็นประเวณีในพระพุทธศาสนาสืบมาแต่ก่อน มีพระพุทธฎีกาโปรดไว้ให้ภิกษุสามเณร อันบวชแล้วในพระศาสนา รักษาธุระสองประการ คือคันธธุระวิปัสสนาธุระ เป็นที่ยึดหน่วงในจบตอนหนึ่งแล้วนะเนี่ยนี่ก็ชัด แต่นี้สืบไปเมื่อหน้า ห้ามอย่าให้มีภิกษุโลเล ละวัตตปฏิบัติแลปฏิญาณตัวว่าเป็นกิจวัตรอันนี้คงมีอะไรเพี้ยนแล้วนะแต่เขียนมางี้เราก็ว่าไปตามนี้ มิได้ร่ำเรียนธุระทั้งสองฝ่าย อย่าให้มีได้เป็นอันขาดทีเดียวนี่นะคำเด็ดขาดของรายการที่หนึ่งนะ ถ้าสามเณรรูปใดมีอายุควรจะอุปสมบทแล้ว ก็ให้บวชเข้าร่ำเรียนคันธธุระวิปัสสนาธุระ อย่าให้เที่ยวไปมาเรียนความรู้อิทธิฤทธิ์นี่ตรงนี้ชัดไหม ให้ผิดธุระทั้งสองไป ถ้าแลสามเณรรูปใด มีอายุถึงอุปสมบทแล้วมิได้บวช เที่ยวเล่นโวเวอยู่ จับได้ จะเอาตัวสามเณร แลชีต้นอาจารย์ แลชีต้นอาจารย์ญาติโยมเป็นโทษจงหนักนี่แหละครับ ชัดไหมฮะ แค่นี้แหละ เอาของรายการที่หนึ่งมาแค่นี้ก็รักษาพุทธศาสนาในประเทศไทยได้เชื่อไหม จับจุดได้ตรงเป๋งเลยไม่มีพลาดเลยเนี่ย พุทธศาสนาอยู่ตรงไหนบทบาทของพระคืออะไรตอบในนี้เสร็จหมดแล้ว ก็เป็นกฎพระสงฆ์ไปเลยกฎพระสงฆ์นี่หมายถึงกำกับญาติโยมด้วยนะ นี่เวลานี้ไปถามใครพุทธศาสนาคืออะไรอยู่ที่ไหนตรงไหนเป็นพุทธศาสนากันนี่แหละบางคนก็ไปพระเครื่อง บางคนก็ไปพิธีกรรมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย จับจุดไม่ได้แล้วพุทธศาสนาจะอยู่ได้ยังไง ก็มองเห็นอยู่ชัดๆนั่นก็จำเป็นครับจะต้องมากระตุ้นกัน ก็คือว่าบวชเข้ามาแล้วเราก็เรียนเพราะว่าบวชก็คือเรียนบวชเพื่อเรียน แล้วก็จากการเรียนก็หมายถึงว่าเรียนคือการศึกษาใช่ไหมภาษาพระศึกษาคืออะไร ศึกษาก็ศิกขาศิกขาก็ฝึกนะฮะ ฝึกให้ชีวิตดีงามขึ้นมีคุณสมบัติที่ไม่ดีก็ให้เปลี่ยนเป็นดีมีคุณสมบัติดีน้อยก็เพิ่มให้มีคุณสมบัติดีมากขึ้นก็กลายเป็นการพัฒนา ก็เลยเป็นความหมายของคำว่าภาวนาภาวนาเพราะว่า ทำให้เป็นให้มีที่ยังไม่เป็นก็ทำให้เป็นที่ยังไม่มีก็ทำให้มีเรียกว่าภาวนา ภาวนาก็เป็นศัพท์คู่กับสิกขา สิกขาก็สามภาวนาก็สี่คงทราบแล้วใช่ไหมแยกกันยังไง สิกขาสามแล้วก็ไปวัดผลเป็นภาวนาสี่ แล้วก็เรียกกลางๆทั่วๆไปก็เรียกว่าธรรมะแบบฝึก เราก็ตั้งคติพุทธศาสนาบอกว่าทันโตเศรษโถมนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ผู้ที่ฝึกแล้วประเสริฐสุด ถ้าไม่ฝึกแล้วสู้สัตว์ก็ไม่ได้ <laughs> ว่างั้นใช่ไหมนี่เราเติมเอานะก็อันนี้มันก็เป็นความจริงถ้าไม่ฝึกก็เสร็จมนุษย์ใช่ไหม ไม่ฝึกทำอะไรไม่เป็นเลยเดินพูดมันก็ไม่ได้ จะไปทำอะไรก็แพ้สัตว์อย่างอื่น สัตว์อย่างอื่นเขามีสัญชาตญาณช่วย มนุษย์นี่ดีได้ในการฝึก ฉะนั้นก็บอกว่าอย่าไปพูดว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐพุทธศาสนาไม่เคยสอน แต่ว่าพุทธศาสนาสอนว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐได้ด้วยการฝึก หรือว่ามนุษย์นี้ฝึกแล้วประเสริฐ ก็วงเล็บถ้าไม่ฝึกหาประเสริฐไม่ ก็ต้องชวนกันนะช่วยให้พูดบอกอย่าไปพูดเลยบอกมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ ต้องพูดให้เต็ม มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึก อันนั้นก็จะมีพุทธพจน์มาสนับสนุนเยอะแยะ อย่างเมื่อกี้ทันโตเศรษโถมนุษย์เสสุ และอีกบทหนึ่งก็นั่นพูดถึงพระอรหันต์ พระอรหันต์เนี่ยคำที่เรียกท่านอย่างหนึ่งใช้คำว่าภาวิตัตตะ คำจำกัดความของพระอรหันต์ก็คือภาวิตัตตะ แปลว่าอะไรภาวิตะ กับอัตตะ อัตตะต้น และภาวิตะที่พัฒนาแล้วที่ภาวนาแล้วภาวนานี่เป็นรูป นาว เป็นนาม แล้วก็เป็นรูปกิริยาช่องสามภาวิตะ ภาวิตะก็แปลว่าได้พัฒนาแล้วหรือภาวนาแล้ว นี่พระอรหันต์ก็จะมีคำจำกัดความอย่างหนึ่ง โดยมากเราเรียนกันในแง่ลบที่จริงท่านมีแง่บวกด้วย คือเราจะเรียนว่าพระอรหันต์หรือพระอริยบุคคลฉะนั้นนั้น กำจัด หรือละสังโยชน์นั้นๆอะไรอย่างนี้นะ นั่นไม่ค่อยพูดในแง่บวกแง่บวกของท่านจะพูดแบบนี้ภาวิตะ พระอรหันต์เป็นภาวิตตะผู้ที่มีตนนั้นพัฒนาแล้วหรือภาวนาแล้ว แล้วก็ขยายความภาวิตตะคืออะไร ภาวิตโตก็เป็นภาวิตะกายโยภาวิตะสีโลภาวิตะจิตโตภาวิตะปัญโย ก็ภาวิตะ ที่เป็นอัตตะตนเนี่ยก็คือแยกเป็นสี่ด้าน นะหนึ่ง พัฒนาแล้วทางกายมีกายที่พัฒนาแล้ว มีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ทางด้านกายภาพ เช่นอาหารการบริโภคอะไรการดูทีวีการฟังอะไรต่างๆเหล่านี้นะ มีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น ที่พัฒนาแล้ว พัฒนาแล้วได้ประโยชน์ได้ผลดีไม่เกิดผลเสีย สัมพันธ์กัน ตาดูหูฟังแล้วต้องได้ประโยชน์หมดไม่ได้ปัญญาก็ได้คติอะไรต่ออะไรมาไม่ใช่ดูแล้วก็ไปลุ่มหลงหมกมุ่นเสียงานเสียการเสียการเล่าเรียนอย่างนั้นเรียกว่าไม่ภาวิตะ นะฮะภาวิตกายเสพบริโภคอาหารการกินก็ต้องได้ประโยชน์มีความมุ่งหมายว่า เรากินอาหารเพื่ออะไร ก็เพื่อจะได้ ซ่อมแซมบำรุงหล่อเลี้ยงร่างกายให้มีกำลังแล้วจะได้เอากายนี้ไปใช้ทำประโยชน์ไปเล่าเรียนหนังสือไปศึกษาไปพัฒนาชีวิตช่วยเหลือกัน มันไม่ได้เป็นจุดหมายในตัว การกินอาหารการเสพบริโภคไม่ได้เป็นจุดหมายในตัว มันเป็น means ไม่ใช่เป็น end เศรษฐกิจในพุทธศาสนาถือเป็นปัจจัย ไม่ใช่เป็นจุดหมายอันนี้ต้องจับให้ได้ที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คืออย่างนี้ ก็คือมันเป็นปัจจัย เอาเลยขอโอกาสพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงสักนิด ยังพูดกันวุ่นอยู่เนี่ยต้องจับจุดให้ได้พอเพียงยังไง พวกหนึ่งก็ สุดโต่งไป ไม่รู้จักพอใช่ไหมไม่รู้จักพอ ก็คือว่ากินเสพเพื่อบริโภคอร่อยอร่อยบำรุงบำเรอสนุกสนานอย่างนี้กินไม่รู้จักพอเสพไม่รู้จักพอแล้วก็ พวกสักแต่ว่าพอ คือหมายความว่าพอ พอแล้วก็จบไม่มีจุดหมาย พอเอาละฉันเอาแค่นี้พอ หรือ สักแต่ว่าพอมีชีวิตอยู่ได้ พวกนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะ มันเป็นสุดโต่งสองอันคือไอ้พวกหนึ่งไม่รู้จักพอนี่ กินเสพเพื่ออร่อยอร่อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ และอีกพวกหนึ่งก็พอแค่มีชีวิตอยู่ได้ไอ้พวกนี้ก็สุดโต่งเหมือนกัน ทีนี้พอที่แท้ที่เป็นปัจจัยคือยังไงแล้วมีจุดหมายที่ดีงามประเสริฐสูงกว่าอย่างที่ว่าไง ก็เราจะสิกขานี่ใช่ไหมเราต้องการไตรสิกขาที่เราบวชจะเรียนหนังสือ ก็เราไม่ฉันไม่มีนิสัยสี่แล้วเราจะอยู่ได้ไงแล้วไปเรียนได้ไงใช่ไหม อาหารเป็นต้นหรือทั้งสี่อย่างอาหารเครื่องนมที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคก็ได้เป็นนิสัยเป็นที่อาศัยของเราเพื่อเราจะได้อาศัยมันน่ะ มีกำลังที่จะไปเล่าเรียนศึกษา เจริญไตรสิกขาต่อไป อันนี้ก็คือว่าเรามีจุดหมายที่ดีงามประเสริฐสูงขึ้นไป แล้วไอ้ปัจจัยเศรษฐกิจเนี่ยมันพอเพียงไหมที่จะทำให้สำเร็จ ตามจุดหมายนั้น ไม่ใช่สักแต่ว่า กินบริโภคไปพอให้มีความสุขสนุกสนานจบไม่มีจุดหมายอะไรชัด หรือว่าเอาพอเป็นอยู่ได้ให้ชีวิตฉันอยู่ได้ก็ไม่มีจุดหมายอะไรใช่ไหมจบ นี่เรามีจุดหมายว่าชีวิตเป็นอยู่เป็นมนุษย์ก็ต้องเป็นมนุษย์ที่ดีงามเป็นมนุษย์ที่ ได้พัฒนาแล้วประเสริฐใช่ไหมสังคมก็เป็นสังคมที่ดีงาม นะเราจะมีชีวิตที่ดีงามพัฒนา มีจิตใจดีงามพัฒนาแล้วมีปัญญาอะไรต่ออะไรได้ต้องมีการศึกษาเราจะทำได้ไงเราต้องมีปัจจัยสี่ให้เพียงพอ ปัจจัย สี่แค่ไหนพอที่จะให้เราศึกษาอย่างได้ผลดีที่สุด นั่นคือเพียงพอพอเพียง พอเพียงมันต้องว่าพอเพียงเพื่ออะไร พอเพียงที่จะทำอะไรใช่ไหมมันต้องพอเพียงอะไรพอเพียงที่จะอย่างนั้น มันเป็น means ศัพท์มันบอกอยู่แล้วพอเพียงที่จะ เนี่ยพอเพียงที่จะไปเรียนหนังสือพอเพียงที่จะพัฒนาชีวิตอะไรก็ว่าไป หรือเพื่อจะทำความดีอะไรอ้าวเรามองแง่สังคมมันก็พอเพียงนี่แหละสังคมนี้จะต้องเป็นสังคมที่อยู่กันดีสงบเรียบร้อย มีวัฒนธรรมมีความเจริญงอกงาม ในทางที่เป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ในศิลปะวิทยาการอะไรก็ตามไอ้ เศรษฐกิจนี่มันพอเพียงไหมที่จะทำให้สังคมมันเจริญพัฒนาอย่างนี้ได้ อย่างนี้เรียกว่าพอเพียง พอเพียงเพื่อสนองจุดหมายที่ดีงามนั้น ไม่ใช่อยู่กันอย่างเลื่อนลอยแล้วก็กินเสพบริโภคสนุกสนานลุ่มหลงเพลิดเพลินจบ แล้วก็ที่จริงมันไม่จบมันก็คือมันไม่พอสักที แล้วมันก็ยิ่งต่ำลงไปยิ่งเสื่อมลงไป เนี่ยทำไงจะให้เข้าใจ จะได้ชัดๆว่า เศรษฐกิจเป็นปัจจัยพุทธศาสนาเน้นคำว่าปัจจัยก็บอกอยู่แล้วเป็นเครื่องเกื้อหนุน แล้วเป็นนิสัยย้ำเข้าไปอีกพอบวชพระบอกเอานิสัยสี่นะว่างั้นมันเป็นที่อาศัยของเราก็เหมือนกับพวกเรามาสัมพันธ์กันท่านก็มาอาศัยอุปัชฌาย์อาจารย์ก็บอกอาจารย์ก็เป็น นิสัย อุปัชฌาย์ก็เป็นนิสัย ท่านทั้งหลายก็อาศัยอุปัชฌาย์อาจารย์ก็เพื่อจะได้ก้าวไปสู่การศึกษา แล้วท่านไปอาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่มก็เพื่อจะได้ก้าวไปสู่จุดหมายเดียวกันนั่นแหละใช่ไหม เนี่ยก็คือปัจจัยต่างๆรวมแล้วก็เป็นปัจจัยภายนอก บุคคลอื่นครูอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรก็เป็นปัจจัยภายนอก ที่จะมาหนุนให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถพัฒนาเจริญงอกงาม วัตถุอาหารก็เป็นปัจจัยเกื้อหนุนเรา สภาพสังคมที่ดีงามเป็นระเบียบไม่มีอาชญากรรมอยู่กันดีก็เป็นปัจจัยเกื้อต่อการพัฒนาชีวิตของแต่ละคน ก็อย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเราไม่มองเรื่องความหมายของชีวิตที่ดีงามคือชีวิตที่ต้องมีการพัฒนาสูงขึ้นไปยังมีอะไรที่ชีวิตควรจะพัฒนาก้าวไปอีกไม่ใช่แค่นี้ มันก็จบมันก็กินเสพพอให้ได้สนองประสาทสัมผัส แล้วก็สนุกสนานก็จบไม่มีความเจริญพัฒนาได้ ตอนนี้จะเอาเศรษฐกิจเป็นเอนเลยใช่ไหม จะเอาเศรษฐกิจเป็นจุดหมาย สักแต่ว่าให้ได้มีกินเสพ เอาวัตถุเป็นจุดหมาย ก็จบสังคมอย่างนี้ก็ต้องเสื่อมแน่นอน จะไปเจริญได้ยังไง สมัยเดิมแม้จะบางทีไม่ตระหนักในจุดหมายแต่ สภาพสังคมมันมุ่งไปสู่จุดหมาย เราจะเห็นว่าสังคมที่เจริญเนี่ยมันมีจุดหมายทั้งนั้นเลย อย่างญี่ปุ่นนี่มีจุดหมายจะเอาชนะฝรั่งให้ได้ ชนะมันก็ต้องมีชนะในเรื่องอะไรชนะในการสร้างใช่ไหมในการผลิตในการทำอะไรต่างๆในเรื่องอุตสาหกรรมในการผลิตทำผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีอะไรเนี่ย มันโยงกันไปหมดแหละ อันนั้น เมื่อพระไม่เข้าใจพระก็บอกหลักพุทธศาสนากับชาวบ้านไม่ได้ สังคมก็ไม่รู้พุทธศาสนาคืออะไรก็เขวเฉยเฉยไป ก็ออกไปกันใหญ่ต่อมาก็หมด แล้วก็ อารยธรรมต่างประเทศเข้ามาก็จับจุดเขาไม่ถูกอีกใช่ไหม มันพอดีว่า เขาต้องการขายสินค้า เป็นผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมก็ต้องให้คน อยากบริโภคมากจะได้ซื้อมาก แต่ของนั้นผลิตมาแล้ว ในไอการผลิตมันไม่ตามมาแต่ว่ามันมีแต่ของมาให้บริโภคเราก็เลยเจอแต่เรื่องบริโภค ไอ้เรื่องผลิตก็เลยไม่สนใจ มันก็เลยไปกันอย่างเงี้ยนะ นั่นต้องช่วยกันเต็มที่เลยนะ ต้องมาคิดกันสังคมไทยนี่มองในแง่หนึ่งก็คือตกอยู่ในความประมาทมานานนี่ ทำไงจะตื่นกันสักที ขมีขมันก็ตือรือร้นขนขวาย ตอนนี้ต้องถึงขั้นเร่งรัดเลยนะ ตอนที่เริ่มยุคพัฒนาใหม่ๆเขาก็มีนะสำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทว่างั้นนะเร่งรัด เร่งไปเร่งมาเดี๋ยวนี้เป็นไงก็ไม่รู้ อ้าวท่านมีอะไรสงสัยแล้วครับถาม
ก็สั้นๆแล้วกันครับผมก็รบกวนท่านเจ้าคุณมานานแล้ว ก็คือว่า
เลย
เคยได้ยินข่าวว่าพระอรหันต์นะครับเวลามีพระองค์นี้มรณภาพไปแล้วแล้วศพเหมือนกับเขาตั้งศพไว้100 วันอะไรครับแล้วศพไม่เน่าไม่เปื่อยคนก็ พูดขึ้นมาว่าพระองค์นี้เป็นอรหันต์อะไรครับอยากทราบว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าอรหันต์แล้วต้องทำให้ศพไม่เน่าจริงหรือเปล่าหรือว่า ยังไงครับผม
ถ้าบอกกันตรงๆพระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสให้สนใจเรื่องนี้เลย ก็คือไม่ได้สนใจให้ความสำคัญว่ามันจะเป็นยังไง ก็คือสังขาร เราอาศัยร่างกายนี้เพื่อจะได้ มาทำชีวิตให้ดีขึ้น อาศัยร่างกายนี้ทำประโยชน์ใช่ไหม ก็ทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นเมื่อยังมีชีวิตอยู่ เราก็พัฒนาชีวิตนี้ให้ดีด้วยการศึกษา แล้วก็ทำประโยชน์กับผู้อื่นเป็นพระก็เอาธรรมะมาแนะนำสั่งสอนช่วยให้โยมศึกษากันไปการที่ได้ฝึกฝนตนได้พัฒนาชีวิตดีงามทำสังคมให้ดีงามเรียบร้อย จะร่างกายไม่เน่าไม่เปื่อยแต่ว่าไอ้สังคมมันก็แย่แย่งี้อยู่ก็มันก็ไม่ได้เรื่องอะไรนะวัดมันก็โทรมใช่ไหม เพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยไม่ทรงให้สนใจเรื่องฤทธิปาฏิหาริย์ ก็มันก็รวมอยู่ในเรื่องเหมือนกับฤทธิปาฏิหาริย์นั่นแหละก็ถ้าเราเอาหลักใหญ่นี่มามันก็แบบเดียวกันก็คือว่าพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าเอ้าปาฏิหาริย์มีสามนะ หนึ่งอิทธิปาฏิหาริย์สองอาเทศนาปาฏิหาริย์สามอนุสาสนีปาฏิหาริย์ พระพุทธเจ้าตรัสเรา รังเกียจอิทธิปาฏิหาริย์เรารังเกียจอาเทศนาปาฏิหาริย์ เรายกย่องเฉพาะอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ทั้งๆที่พระองค์ก็เป็นผู้ที่ลือชื่อว่าทำได้เก่งนะ แต่ว่าปกติแล้วพระองค์มีฤทธิ์ไปปราบฤทธิ์เพราะว่ายุคนั้นเขากำลังนิยมฤทธิ์กันเหลือเกิน ถ้าใครไม่มีฤทธิ์ คนเขาก็ไม่เชื่อถือ ก็เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าไปที่สำนักชฎิลไง ถ้าไม่มีฤทธิ์ชฎิลก็ดูถูกเลยเริ่มตั้งแต่พอไปถึงก็ดูถูกแล้ว เฮ้ยท่านองค์นี้จะมีอะไรว่า เลยแกล้งจะให้ไปอยู่ในที่ที่ว่าจะต้องเกิดปัญหาให้ได้ พระพุทธเจ้าก็ผ่านมาชฎิลก็เอ้ยอะไรกันเนี่ย ยังอยู่เหรอเนี่ยเอางั้นนะ ก็ชักจะทึ่งแล้วสิ ก็เลยสนใจก็พูดกันรู้เรื่อง พอรู้ว่า ท่านแน่กว่าเราเรื่องฤทธิ์ ฟังเลยคนนี้นะจะพูดอะไรก็ฟัง พอฟังพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับบอกให้เลิกฤทธิ์เลย บอกไม่ต้องสนใจแล้วเธอ หันมาสนใจหลักแหละ หลักความจริง แล้วก็จะอยู่กันยังไงให้มันดี มาช่วยกันทำอะไรต่ออะไรเป็นประโยชน์ โดยหลักการก็อยู่ที่เนี่ย คือเรื่องฤทธิ์มันก็ต้องรู้จักใช้ ปกติก็คือท่านใช้เป็นเครื่องมือหรือเครื่องประกอบ แต่เป็นสื่ออย่างหนึ่ง ที่โยงไปหาตัวหลักธรรมคำสอน อย่างที่ว่า ตอนแรกเขาไม่ยอมรับฟังเพราะคนนี้มันต้องมีศรัทธากันก่อน ไม่งั้นมันไม่ฟัง เมื่อเขานิยมฤทธิ์ก็เลยเอาทำฤทธิ์ให้เขายอม พอเขาศรัทธา เขาฟังแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่พูดเรื่องฤทธิ์อีกต่อไปใช่ไหมก็พูดเรื่องธรรมะ จบเรื่องฤทธิ์ไปแล้ว แล้วคนนั้นเขาก็ไม่สนใจแล้วเพราะเขาถึงธรรมะแล้ว นี่ถ้าพระรู้จักใช้ก็หมายความว่าเอาฤทธิ์มาเป็นเครื่องอุปกรณ์ขั้นต้นเหมือนพระโบราณไทยเราเนี่ยก็ยังใช้เหมือนกันแต่ว่าท่านใช้อย่างที่ว่าผมเคยเล่าไว้แล้วในตามพระใหม่ไปเรียนธรรมไม่ทราบใครฟังหรือเปล่าหลวงพ่อสมัยก่อนเนี่ย ผมก็ยกตัวอย่างให้ท่านปกติไม่มีพูดถึงเลยเรื่องฤทธิ์ เรื่องความขลังแต่ว่าโอ้เขาลือกันไปทั่วมาองค์นี้ขลังจังเลยเนอะ แต่มีเรื่องเดือดร้อนมา ท่านก็ทำให้เฉพาะรายที่มีปัญหา แต่ว่านอกนั้นขอยังไม่ให้เลย และก็ไม่มีมูลค่าเป็นเงินทอง ก็เนี่ย เข้าใจ ตัวความหมายก็เพี้ยน แล้วก็ใช้ก็ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าเข้าใจความหมายถูกรู้ตำแหน่งแห่งที่ความสำคัญคุณค่าของมัน เราใช้ปฏิบัติให้ถูกมันก็สอดคล้องเข้ากันหมด กลายเป็นระบบไปเลย สำหรับมนุษย์ระดับนี้ เขายังไม่พร้อม เราก็ต้องทำให้เขาพร้อมนี่ก็คือวิธีการทำให้คนพร้อม ปัจจุบันก็ถือสำคัญเรื่องคนต้องให้พร้อมภาษาบาลีก็มีอย่างคนที่จะบรรลุธรรมนั่นต้องบอกมีอินทรีย์แก่กล้า หรือสุกงอมนั่นเอง สุกงอมก็ปริปักกินทริยะปริปักกะอินทริยะอินทริยะก็อินทรีย์มีอินทรีย์ที่ปริปักกะแปลว่า สุกงอม พระพุทธเจ้าก็เลยว่าคนไหนยังไม่งอมก็คือยังไม่พร้อม พระองค์ก็บ่มอินทรีย์ก็มีวิธีปฏิบัติในการบ่มอินทรีย์ ไม่ใช่ไปรอให้เขาพร้อมอีกอ่ะอันนั้นมันก็ไปรอ เหตุปัจจัยมนุษย์มีความสามารถเนี่ยตัวเองก็เป็นเหตุปัจจัยอันหนึ่งเจตนาและปัญญาของตัวนี้แหละเป็นปัจจัยธรรมชาติที่สำคัญที่สุดเลย แล้วมนุษย์ไม่รู้จักใช้ไปมองแต่ธรรมชาติส่วนอื่นก็คือธรรมชาติที่ตัวมีพิเศษไม่เอาไปใช้ ธรรมชาติ กุศลเจตนาเจตนาที่ดีเป้าหมายจุดหมายที่ดียอดเยี่ยม ซึ่งถ้าไม่ตั้งขึ้นมามนุษย์ไม่รู้จะคิดแล้วอันนี้มันมีไม่ได้นะจุดหมายที่ดีที่ประเสริฐ มนุษย์เนี่ยมีแล้วที่มีได้อย่างนี้เพราะมีปัญญา และจะสนองให้สำเร็จ เจตนาที่ตั้งเพื่อจุดหมายที่ดีนั้นก็ต้องอาศัยปัญญาที่รู้เข้าใจแล้วมาดำเนินการ นั้นมนุษย์มีปัจจัยในตัวที่สำคัญที่จะร่วมกระบวนการธรรมชาติคือปัญญาและเจตนา เพราะนั้นเราก็ไม่รอให้ธรรมชาติมันเป็นไป หมายว่าไปรอธรรมชาติส่วนอื่น ในส่วนที่เราไม่เกี่ยวข้องไปรอให้มันเป็นไปเองไปรออยู่ได้ยังไงก็ถือนี่แหละท่านบอกว่าเป็นคนประมาท ก็ปัญญาเจตนาตัวเป็นปัจจัยแสนวิเศษมีก็เอาเข้าไปใช้สิ นี่แหละท่านจึงไม่ให้รอ นะเอาปัญญาและเจตนาที่ดีเป็นกุศลเข้าไปร่วมเป็นปัจจัยในกระบวนการของธรรมชาติผลักดันเหตุปัจจัยอื่นให้มันไปสู่จุดหมายที่ดีที่ประเสริฐ คนไม่ค่อยเข้าใจพุทธศาสนาที่ว่า พุทธศาสนาก็อยู่ไปตามธรรมชาติเนี่ย ไม่มองดูตัวเองก็เป็นธรรมชาติแล้ว มีปัจจัยธรรมชาติสำคัญไม่เอาไปใช้ อยู่ไปตามธรรมชาติก็หมายถึงธรรมชาติอื่น นกต้นไม้ลิงค่างอ้าวปล่อยไปตามลิงค่างมันจะบันดาลไป ก็ไม่ได้ความใช่ไหมฮะ อ้าวท่านไม่มีอะไรแล้วเลย มีไหมไม่มีนะ ก็มีเรื่องอื่นเยอะถ้าคุยกันต่อไปก็เรื่องโน้นเรื่องนี้มันก็โยงกันไปเรื่อยแต่ทุกเรื่องโยงกันนะ ถึงกันหมด เอาไว้คุยกันต่อ ถ้าท่านไม่มีคำถามอะไรวันนี้เราก็คุยกันเท่านี้ก่อน ก็โมทนาทุกท่าน